เมนโทลทัมแอคเนสซีรีส์ใหม่ clean มัน clean สิว feel สะอาด
กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผมอ้าวช่วงนี้ครับพอยกมายกตั้งหน้าตั้งตารอยนะ
ครับสามน้ามากันแล้วครับผม
ครับผมวันนี้จะมาฉ่อยกับเรื่องช่างแอร์
ครับผม
เราเคยได้ยินช่างแอร์ในตำนานใช่ไหมแต่ช่างแอร์คนนี้จะเป็นยังไง
ครับผม จะมาซ่อมแอร์หรือจะมาขโมยของเหรอ
อ้าวไม่รู้นะ
หรือมาดี
ไม่รู้ต้องไปชมสามน้าเขาพร้อมนะครับช่างแอร์
อ๋อ ครับ
ฉ่อยหน้าม่านตอนช่างแอร์
เอ้ย ตอนรับคุณผู้ชมและสู่วังของผมและก็หวานใจ ที่เพิ่งได้แต่โอ้โห กินยาลมแรงมาก
คนแก่
ที่เพิ่งได้แต่งงานแต่ว่าได้กันมาพักใหญ่
ตายตายแล้วคุณพี่ขา
ทำไมอ่ะ
คำพูดคำจาและช่างน่าอาย
โอ้ยอายเอ่ยอะไรกัน อายเอ่ยอะไรกัน ก็คนอื่นทั้งนั้นจะอายเขาทำไม
คนอื่นที่ต้องอาย
อะไรจ๊ะหยอกหยอกหยอก
ซึ่งใจนะคุณพี่สร้างบ้านหลังนี้เอามาให้ ใหญ่โต มโหฬารอัครสถานที่ฝันใฝ่
โอ้ยเรื่องเล็กนะคนโอ้ยนี่เรื่องเล็กนะคนสวยก็คนรวยแบบช่วยไม่ได้
รวยรวย
ถ้าแบบช่วยไม่ได้ ขอให้เมียมีความสุขขอแค่เมียมีความสุขที่จะเปให้จุกก็จนถึงใจ
ทุกครั้งที่มองบาน
เป็นไงเป็นไง
ทุกครั้งนะที่มองบานตัวน้องนั้น น้ำตาแทบไหล ใหญ่โตจริงๆเชียวเสียเพียงอย่างเดียว คือคนใช้
โอ้
ใหญ่โตจริงๆเชียว
คนไทยเหรอ
ขาดแค่อย่างเดียว คือคนใช้นี่ถูบ้านมาอาทิตย์กว่ายังไม่เสร็จเลยจ้าจะบ้าตาย
ตัวพี่เนี่ยเป็นคนตรงน้องต้องเจาะจงแล้วมันถึงจะได้
เรื่องนั้นช่างมันเถอะ มันมีเรื่องเยอะกว่ามากมาย
อะไรอีกล่ะจ๊ะเมียจ๋า
กว่ามากมาย
เรื่องอะไรอีก
บ้านเราแอร์ก็ไม่ติดร้อนจนหงุดหงิด ไม่ยอมหาย
โอ้
โทรตามช่างแอร์มา โทรตามช่างแอร์มานี่ก็เลยเวลาที่นัดหมาย
อ๋อโทรแล้วเหรอ
ยังไม่มาเลย
โทรหาช่างแอร์แล้ว
ใช่ป่านนี้ยังไม่โผล่ ป่านนี้ยังไม่โผล่ มันน่าโมโหให้ผัวตาย
โอ้ย
ช่างแอร์มาแล้วจ้ะมาตรงเวลาที่นัดหมาย
ตรงบ้าละอะไรกันโทรสั่งเมื่อวานว่าอย่ามาสาย
อ้าวคุณนายจ๊ะคุณนายจ๋า คุณนายจ๊ะคุณนายจ๋าก็เห็นไหมล่ะว่าผมมาบ่าย
โอ้ไม่ได้มาสาย
ไม่ได้สาย มาบ่าย
มาบ่ายดีไม่มาเย็นก็บุญแล้ว
คนนี้เขาถูกใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามาเร็วหรือมาช้าไม่สำคัญกว่าว่ามาทำไม
ตรง
เขาบอกเขาลำพึง
คุณนายมีปัญหา คุณนายมีปัญหาผมก็มาเพื่อแก้ไข
ใช่
ร้อนร้อนร้อน
เพื่อแก้ไขเชิญนำทางเลยครับเชิญนำทางเลยครับจะให้ผมปรับแต่งคันไหน
ไปพาเขาไป
ไป
เฮ้ยเดี๋ยว เอ๊ะเดี๋ยวนี่มันยังไงกัน นี่มันอะไรยังไงกัน แอร์เป็นคันด้วยหรือไง
เอา
นี่เอาให้แน่ นี่ช่างแอร์ใช่หรือไม่
อ๋อก็นี่แหละครับช่างแอร์ชื่อที่พ่อแม่ตั้งไว้
ยังไงงงๆนะเนี่ย ออกพ่อแม่ตั้งให้
ผมเนี่ยช่างแอร์ชื่อที่พ่อแม่ตั้งไว้
อ้าว
ช่างแอร์รับแต่งรถ
ง่ายๆ
ช่างแอร์รับแต่งรถสิ่งกันมันหยดถ้าผมแต่งให้
ไอแอร์นี่ไอแอร์
อ้าว
แต่ว่าชื่อแบบโคตรขิงช่างแอร์เลสซิ่งผู้ยิ่งใหญ่
โอ้โหเลสซิ่งแข่งนักแข่งรถนะเนี่ย
เนี่ยอ่านผิดและชีวิตเปลี่ยน อ่านผิดชีวิตเปลี่ยนก็ยิ่งผิดเพี้ยนไปกันใหญ่ ไปกันใหญ่ เห็นเขียนว่าช่างแอร์ เห็นเขียนแล้วว่าช่างแอร์นี่แหละใช่แน่ อายอาย้
โอ ยอายอายสื่อสารแบบไม่คิดก่อนนี่สื่อสารแบบไม่คิดก่อนก็ต้องทนร้อนกันต่อไปเอชา
เอชา
เอชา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 น้อยแม่
เด็กสรุปแล้วไม่ใช่ ช่างแอร์
ชื่อแอร์
คือเป็นการสื่อสารที่เข้าใจผิดกันเขาน่ะชื่อแอร์ก็เป็นช่างนี่แหละ
เมื่อก่อนชื่อทิศแอร์พอมาเป็นช่างเขาก็เรียกช่างแอร์
อ๋อนั่นเหรองั้นเหรอไอแอร์
คือ บวชตอนบวชแล้วเป็นทิศไงพอสึกมาเป็นช่างบ้ามั้งน่ะ เอาชื่อแอร์ไม่ใช่ช่างแอร์แต่ว่าเป็นช่างชื่อแอร์
ใช่
สื่อสารผิดเห็นไหมชีวิตเปลี่ยนเลยบ้านออกใหญ่โตคุยพูดจาเขาไม่รู้เรื่องนะแกเนี่ยยายพวง
สื่อสารผิด
เวรจริงๆเลย ยืนหน้าตกขาวใส่อีก ดูเหงาไงเหงาไง ง่วงไงอีหมูนี้ไม่ค่อยได้กินนะ
โอ้เข้าใจผิดกันนะสิ
เข้าใจผิดแต่ก็ถูกแหละ
ผมจะโทรตามช่างแอร์
อ๋ออยู่ครับ
โทรให้หน่อย
อยู่อ๋อช่างแอร์เหรอครับ
ครับผมช่างแอร์
มาด่วนเลยครับผม
พอมาดูทำได้ไหม
อ๋อเนี่ยเป็นไรครับผมเนี่ยแอร์เสียอ๋อ
อ๋อ
ทำไม่ได้หรอก
ผมซ่อมเครื่องยนต์ครับ
อ้าวก็ผมเรียกช่างแอร์
ผมเนี่ยช่างแอร์
ทำหน่อย
ทำไม่ได้ครับผมทำได้พวกเครื่องยนต์ฮะ
อ๋อเหรอ
ผมมาชื่อแอร์เป็นช่างแต่ว่าซ่อมเครื่องยนต์สมมตินะ
อ๋อ เหมือนหมอ เป็นโรคไตอ่ะก็ไปหาหมอไตดิ
เฮ้ยผมเป็นเบาหวาน จะไปหาหมอไตทำไมอ่ะ
หมอไตรภพ
อ๋อชื่อไตรภพ
รักษาโรคเบาหวาน
โอ้โห
เข้าใจกันผิดได้นะ
แค่ชื่อนะ
แค่ชื่อ
ครับผม
เดี๋ยวช่วงหน้าจะมีเรื่องราวดีอีกมากมายกับเวทีนี้ครับผมพักสักครู่ครับคุณพระช่วย
ครับ
สิ่งมหัศจรรย์ของเมืองไทยจะเกิดที่พนมรุ้ง1 ปีเกิดแค่4 ครั้ง
เหรอเขาแสดงว่าพระอาทิตย์มัน
โคจรตรงเป้งเนี่ย
อ๋อ
แล้วคนโบราณจะรู้ได้ยังไงถามหน่อยเถอะ